สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้รัฐบาลประยุทธ์อยู่ยากแน่ ผนึกทุกสีเสื้อ ลุกฮือทั้งแผ่นดิน ขับไล่พลเอกประยุทธ์ออกไป งานนี้อดีตแกนนำคนเสื้อแดง คนเสื้อเหลืองกปปส.และประชาชน ได้นัดหมายชุมนุมขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเย็นนี้โดยได้กล่าวว่าเป็นตัวปัญหาของชาติ ในกิจกรรมไทยไม่ทนสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย ที่จะเกิดขึ้นที่อนุสรณ์พฤษภาประชาธรรม สวนสันติพรกทม ในวันที่ สี่ เดือน สี่ เวลา สี่โมงเย็น จึงถูกเรียกขานว่าเป็นปฏิบัติการภายใต้รหัส สี่สี่สี่ นักเคลื่อนไหวทางการเมืองหลากหลายกลุ่มได้ประกาศสลายขั้ว เลิกข้าง ไม่แบ่งสีเสื้อ ก่อนมารวมตัวกันในนามกลุ่มสามัคคีประชาชน ประกาศเป้าหมายเพียงข้อเดียว คือการขับไล่พลเอกประยุทธ์ออกจากอำนาจไป แต่นั่นเท่ากับเป็นการลดระดับข้อเรียกร้องของขบวนการราษฎร ที่ไปไกลถึงขั้นเสนอให้มีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ สองแกนนำจากกิจกรรมอย่างนายอดุลเขียวบริบูรณ์ ประธานคณะกรรมการญาติวีรชนพฤษภาสามห้า และนายจตุพรพรหมพันธ์ ประธานแนวร่วมประชาธิปไตย ต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช ระบุตรงกัน ว่าพลเอกประยุทธ์คือตัวปัญหาของชาติ จึงต้องการเปิดเวทีชำแหละความผิดพลาดล้มเหลวของนายกคนที่ ยี่สิบเก้า พลเอกประยุทธ์คือตัวปัญหาเหมือนกับช่วงพฤษภา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่นักศึกษาและประชาชนเห็นว่าคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ หรือรสช.คือตัวปัญหาจึงออกมาขับไล่จนสำเร็จ นายอดุลกล่าว ความเคลื่อนไหวบนท้องถนนของกลุ่มสามัคคีประชาชนจะใช้พฤษภา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โมเดล เป็นแนวทางตามการเปิดเผยของนายจตุพร โดยย้ำว่าเป็นการต่อสู้ระหว่างประชาชนกับเผด็จการเท่านั้น สำหรับเหตุการณ์พฤษภา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เกิดขึ้นเมื่อนักศึกษาและประชาชนออกมาชุมนุมต่อต้านการสืบทอดอำนาจของพลเอกสุจินดาคราประยูร ผู้นำรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ที่เสียสัตย์เพื่อชาติเข้ารับตำแหน่งนายก ทั้งที่เคยสัญญาไว้ว่าจะไม่รับตำแหน่ง ผลที่ตามมาก็คือเกิดเหตุปะทะระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่รัฐในระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สี่สิบสี่ ราย บาดเจ็บ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ราย และสูญหายอีก สี่สิบแปด ราย ก่อนที่เหตุจลาจลกลางกรุงจะยุติลง เมื่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงมีพระราชกระแสรับสั่งให้พลเอกสุจินดาและ พลตรีจำลองศรีเมืองเข้าเฝ้า หลังจากนั้นอีกสี่วัน พลเอกสุจินดาก็ประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกไป โดยนักกิจกรรมการเมืองที่เปิดตัวเข้าร่วมชุมนุมกับกลุ่มสามัคคีประชาชน มีหลากหลาย และมีวีรกรรมการเมืองบนท้องถนนแตกต่างกันไป ในช่วงเกิดวิกฤตการเมืองเกือบสองทศวรรษที่ผ่านมา นายอดุลเขียวบริบูรณ์ ประธานคณะกรรมการญาติวีรชนพฤษภาสามห้า นายจตุพรพรหมพันธ์ ประธานแนวร่วมประชาธิปไตย ต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช ต่อต้านการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ ขับไล่รัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นายพิภพธงชัย อดีตแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ขับไล่รัฐบาลคุณทักษิณชินวัตร ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ขับไล่รัฐบาลคุณสมัครสุนทรเวช ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ขับไล่รัฐบาล คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ขับไล่รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ในนามกปปส ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายวีระสมความคิดประธานกลุ่มพิทักษ์เสรีภาพประชาชน และเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชัน เข้าร่วมกับพันธมิตร ขับไล่รัฐบาลคุณทักษิณชินวัตร ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ขับไล่รัฐบาลคุณสมัครสุนทรเวช ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ขับไล่รัฐบาลคุณสมชัยวงศ์สวัสดิ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เคลื่อนไหวทวงคืนดินแดนรอบปราสาทพระวิหารช่วงรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถูกจับกุม และถูกต้องโทษจำคุกในกัมพูชา ต่อต้านคสช หลังรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และเรียกร้องให้มีการเลือกตั้ง โดยแกนนำกลุ่มสามัคคีประชาชนได้บรรยายพฤติการของพลเอกประยุทธ์ไว้อย่างน้อย เจ็ด ข้อ และเตรียมสลับกันให้ข้อมูลกับประชาชนบนเวทีวันนี้ ทว่าเกือบทั้งหมดเป็นสิ่งที่ฝ่ายค้านเคยใช้เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลในสภาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก่อนที่เสียงส่วนใหญ่ในสภาจะลงมติไว้วางใจให้ผู้นำฝ่ายบริหารทำหน้าที่ต่อไป โดยข้อกล่าวหาที่ไล่พลเอกประยุทธ์มีดังนี้ตระบัดสัตย์ไม่ปฏิรูปประเทศตามที่ให้สัญญาประชาคมเมื่อครั้งยึดอำนาจปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไม่สร้างความสามัคคีปรองดองตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับแกนนำกลุ่มการเมืองทั้งเสื้อเหลืองเสื้อแดง ปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชัน เอื้อประโยชน์กลุ่มทุนใหญ่ทำให้เจ้าสัวร่ำรวยแต่ประชาชนต้องซื้อของแพงทำให้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทวีคูณ สร้างกระบวนการยุติธรรมสองมาตรฐาน อภิสิทธิชนอยู่เหนือกฎหมาย ส่วนคนจนเข้าไม่ถึงความยุติธรรม ไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญ และวางแผนสืบทอดอำนาจอีก แอบอ้างสถาบัน สร้างความชอบธรรมให้กับตัวเอง ทำให้ประชาชนเกิดความเข้าใจผิดต่อสถาบัน โดยที่พลเอกประยุทธ์ไม่สามารถปกป้องสถาบันได้ งานนี้รัฐบาลประยุทธ์โดนแน่ ตลบหลัง วันนี้ สี่ เมษายน พันธมิตรกปปส.ร่วมสามัคคีไล่ประยุทธ์ก่อนเคลื่อนไหวใหญ่ เผยมีเซอร์ไพรส์แน่ โดยเมื่อวันที่ สาม เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายวีระสมความคิด ประธานกลุ่มพิทักษ์สิทธิเสรีภาพประชาชน และเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชัน ได้เปิดเผยหลังการประกาศรวมตัวของกลุ่มการเมืองในนาม สามัคคีประชาชนร่วมกับจตุพรพรหมพันธ์ ประธานนปช.เพื่อขับไล่รัฐบาล ในวันนี้วันที่ สี่ เมษายน ว่าหลังจากที่ได้มีการพูดคุยกันอย่างไม่เป็นทางการกับทุกฝ่าย ได้ข้อสรุปตรงกันว่าถึงเวลาแล้วที่รัฐบาลทหารต้องคืนอำนาจให้กับประชาชน เพราะการสืบทอดอำนาจที่ผ่านมาไม่ได้แก้ไขปัญหาใดๆให้กับประเทศชาติ มีแต่จะสร้างให้เพิ่มปัญหามากขึ้น และที่สำคัญคือขณะนี้รัฐบาลกลายมาเป็นคู่ขัดแย้งกับประชาชนเสียเอง ซึ่งเราไม่อยากให้บ้านเมืองเสียหายไปมากกว่านี้อีกแล้ว โดยวีระยืนยันว่าทั้งกลุ่มพันธมิตรและกปปส.จะร่วมชุมนุมกันในครั้งนี้อาจจะไม่ได้มาครบกันทุกคน แต่เป็นกลุ่มที่พร้อมรับทุกอย่าง และไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง พร้อมทั้งระบุว่าไม่เคยแคร์ว่าตนเองเป็นพันธมิตรมาก่อน เพราะพันธมิตรบางคนก็ยังสนับสนุนรัฐบาล ซึ่งไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนกัน ยืนยันว่าการชุมนุมจะไม่มีความรุนแรง และทำทุกอย่างภายในกรอบ ตามสิทธิเสรี ตามรัฐธรรมนูญและมีการขออนุญาตไว้ทั้งหมดแล้ว เพราะเป็นการประกาศชุมนุมแบบสามัคคีประชาชน เพื่อให้ประเทศไทยหลุดพ้นจากเผด็จการทหาร ซึ่งมีเป้าหมายชัดเจนในการไล่รัฐบาล แต่หากจะเกิดเหตุร้ายใดเกิดขึ้น ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจในการดูแลความสงบเรียบร้อย ส่วนรูปแบบของการชุมนุมเป็นการสลับกันขึ้นให้ข้อมูลกับประชาชน โดยนำหลักฐานและข้อมูลมาพูด ส่วนใครจะเชื่อหรือร่วมชุมนุมมากขึ้นก็ขอให้รอฟัง โดยเฉพาะรัฐบาลทหาร จะปฏิเสธหรือมีข้อขัดแย้ง ก็สามารถส่งตัวแทน มาชี้แจงร่วมกันได้ เพื่อให้พูดกันอย่างตรงไปตรงมา และย้ำว่าจะไม่มีการปักหลักค้างคืน เพราะหมดยุคหมดสมัยแล้ว โดยจะชุมนุมกันตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา วีระย้ำว่าขอให้จับตาดูการชุมนุมหรือจะติดตาม รับฟังผ่านทางสื่อออนไลน์ ที่ถ่ายทอดสดออกไปจำนวนไม่น้อย ในวันที่ สี่ เมษายนนี้จะเป็นการโชว์ตัวเพื่อร่วมพูดคุยกันเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะเกิดการเคลื่อนไหวใหญ่ และย้ำว่าจะมีเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอน โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ไล่มันออกไปครับ แล้วนำรัฐธรรมนูญ สองห้าสี่ศูนย์ มาใช้ แล้วเลือกตั้งมาเขียนใหม่ พันธมิตรกปปส.มันก็ไม่มาหมดหรอก ก็จะมาแต่พวกที่กลับใจเท่านั้นแหละ อย่างสุเทพไม่น่าจะมาแน่นอน สบายใจได้ เผื่อใครไม่อยากจะเห็นหน้ามัน จัดเร็วๆเลยครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ เชียร์เชียร์ไล่เลยไอ้รัฐบาลระยำมีแต่คนชั่วทั้งคอก จะบอกว่ามันถลุงเงินของชาติ สร้างหนี้ไว้ให้ใช้คืนสิบปีก็ไม่หมดหรอกนะ จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ผมอยากจะเห็นมานานแล้วนะครับ เรื่องแบบนี้มันจุกอยู่ในลำคอเหมือนกัน เพราะผมอยากให้ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองออกมาสู้ รับไม่ต่อจากสิ่งที่เด็กทำไว้ ตอนนี้เด็กๆและอนาคตต้องการความช่วยเหลือด่วน เพราะพวกคุณเชิญมันมา พวกคุณก็ควรจะออกมาไล่มันด้วยนะครับ จากกลุ่มไหนก็ตามนะครับ ถ้าไล่ประยุทธ์ได้กับแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ก็โอเคแล้วครับ เอาใจช่วยกัน จะพันธมิตรหรือกปปส.ก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเอ่ยปากขอโทษฝ่ายประชาธิปไตยด้วย ก็จะเยี่ยมมากๆนะครับ เห็นด้วยกับคุณวีระนะครับ กลุ่มกปปส.พันธมิตร นปช.รวมตัวกันเพื่อแสดงความคิดเบื้องต้นก่อนสันติวิธี ย้ำว่าเบื้องต้นเพื่อขับไล่พลเอกประยุทธ์ก่อนเคลื่อนทัพกลุ่มสามัคคีประชาชน ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ไวทีวี และ บี บี ซี ไทย ดอท คอม ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี